เอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้รวม5อันดับแสงเงา Minecraft ที่ทำให้ภาพของคุณผู้ชมนั้น สวยขึ้นแล้วก็น่าเล่นขึ้นอย่างแน่นอนนะ ก็ตามแบบว่าที่ผมให้มาดูตามนี้เลย แล้วผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคือแสงเงาพวกนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะปรับให้ภาพมันสวยก็ได้หรือทำให้ภาพมันแบบมันต่ำลงก็ได้นะ คือมันแล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชม แล้วก็ความแรงของมือถือหรือว่าคอมนะ ก็สามารถแบบว่าปรับได้ตามที่ชอบเลย ซึ่งแต่ละ5แสงเงานั้นจะเป็นไงกันบ้างก็ไปรับชมกัน ซึ่งก็มายังแสงเงาแรกแล้วนะครับผมนะ ก็จะเห็นได้ว่านี่ โอ้โห ดูแสงดิ ค่อนข้างสวยนะ ก็คือแบบว่าเปิดมาแสงเงาแรกเนี่ยก็แบบว่าทำผมอึ้งได้เลยนะ คือผมไม่ได้เล่น Minecraft มาหลายวันแล้วนะ แต่แบบว่าพอมาลองโหลดแสงเงามาเล่นเนี่ย โอ้โห คือแบบว่าสวยมาก แล้วผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า คือแสงเงาพวกนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องเข้าร่วม beta นะ คือไอ้แถบบนๆเนี่ยผมก็ไม่รู้จะปิดยังไงแล้ว คือผมใช้ พวก resource pack ปิดแล้วมันก็ปิดไม่ได้อะก็ถือว่าปล่อยไปตามนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งในส่วนของน้ำนั้นโอ้โห น้ำคือแบบว่าสวยมากคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห ผมนึกว่าน้ำทะเลนะ โห สวยจัดอะหรือว่าถ้าหากคุณผู้ชมแบบว่ายังไงเดียถ้าหากเล่นแล้วแบบมันหมอกมันเยอะไปก็สามารถปิดได้นะ อันนี้คือผมแบบว่าเปิดให้มันหมอกแบบ มันเข้ากับตัว Minecraft โอ้โหคุณผู้ชม ดูดิยังสวยอะโอ้โห นี่คือแบบว่าแสงเงาแรกก็สวยได้ขนาดนี้นะ สวยมาก พอเราเดินมาข้างนอกเนี่ยบรรยากาศก็จะได้แบบนี้เลย โอ้โห เรียกกันได้ว่าสวยมาก ในส่วนตอนคืนนั้นผมก็มองว่ามันค่อนข้างสวยนะ โอ้ ถือว่าใช้ได้ แล้วเข้าไปในบ้านล่ะ โอ้ แสงไฟ ถือว่าค่อนข้างเยี่ยมนะ แต่ว่ามันเหมือนจะมีบั๊กเล็กน้อยนะ คือผมมองว่ามันแสงไฟเนี่ยยังทำได้ไม่ดีพอสำหรับผมนะ แต่คุณผู้ชมหลายๆคนก็อาจจะชอบนะ แต่ส่วนลิ้นพัน ส่วนตัวผมเนี่ยเฉยๆ โอเค เดี๋ยวก็ไปดูในป่าเหมือนเดิม โอ้ ในป่าก็ค่อนข้างน่ากลัวเลย มายังแสงเงาที่2กันบ้าง ซึ่งแสงเงาที่2นี้ก็ให้คุณผู้ชมดูตามภาพไปนะ โอ้โห คือผมมองว่ามันสว่างเกินไปอะแสงเงานี้ ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบเนี่ยก็ไปปรับเพิ่มเติมได้นะ ซึ่งผมก็แบบว่าเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ จะไม่ปรับอะไรมาก ก็คือจะรีวิวเป็นแสงเงาแบบนี้ทุกอันเลยนะ เพื่อแบบว่าไม่เป็นการแบบเอาเปรียบไง ถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้มันสวย โดยจะให้ภาพมันซอฟต์ๆกว่านี้เนี่ยก็สามารถไปปรับเพิ่มเติมได้ ซึ่งน้ำนั้นผมมองว่ามันไม่ค่อยสวยสำหรับผมเนี่ย น้ำมันเป็นแบบว่า ยังมีลายอยู่อ่ะ มันไม่เป็นเหมือนลายคลื่นนั้นเป็นแบบลาย ขีดๆอ่ะ ซึ่งผมมองว่าไม่สวยเนาะ แล้วก็ในน้ำอ่ะโอ้ในน้ำ ถือว่าไม่แย่นะ แต่แบบว่าเหมือนมีฝุ่นด้วย ฝุ่นหมอกเนาะ ก็ถือว่ามันแล้วแต่คนจะชอบอ่ะ มา เรามาพาทัวร์บรรยากาศของการเดินเข้าป่านะ คืออันที่แล้วเนี่ยคือทำไว้สวยมากในป่า แล้วดูของอันนี้ล่ะ โอ้ อันนี้ถือว่าไม่แย่นะ ไม่แย่ แต่แบบว่ามันคือแสงมันค่อนข้างจ้าไปนิดนึงนะ แล้วก็มันออกแบบมันออกฟ้าๆคุณผู้ชมเห็นไหม ซึ่งอันที่แล้วเนี่ยมันทำมาได้สำหรับผมคือมันดีมากเลยนะ อันนี้ก็เหมือนว่าจะบั๊กหรือเปล่า ไม่แน่ใจก็ ให้คุณผู้ชมไปลองปรับกันเองนะ ซึ่งในส่วนของตอนคืนนะแสงเงานี้ถือว่าแบบ <laughs> ผมสำหรับผมคือมันแย่มากเลยนะ โห ตอนคืนนี่คือแบบว่าไม่ผ่านสำหรับผมคือให้ไม่ผ่านเลย ดูคุณผู้ชมดูดิ คือมันออกมืดไปแล้วแบบ คือแสงมันยังไงเดียคุณผู้ชม คือผม <laughs> โอ๊ยอันนั้นมันอะไรอ่ะ มันเรืองแสงคืออะไรวะ ผีหรือเปล่า <laughs> ตาแมงมุม ซึ่งตอนคืนเนี่ยสำหรับผมผมไม่ให้ผ่านเลยนะ คือแบบมันค่อนข้าง ออกจะเละๆเลยสำหรับแสงเงานี้คือผมไม่ให้ผ่านเลยนะ แต่ก็แบบว่าข้อดีของแสงเงานี่เนี่ยผมเห็นมานะ คือดูแร่มันเรืองแสงดิคุณผู้ชม คือแบบว่าสว่างมากกลัวแบบเราหาแบบ <laughs> หาแร่ไม่เจอนะ โอ้โหดูแร่ดิอย่างสว่างเลยอะ แล้วก็เหมือนมีเงาสะท้อนหรือเปล่า เหมือนจะใช่นะเป็นเงาสะท้อนหรือว่ามันเป็นบั๊กอะคุณผู้ชม เป็นบั๊กของ แร่อีกฝั่งนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ก็สามารถเอาไปลองเล่นกันได้ ซึ่งก็มายังแสงเงาที่3แล้วนะครับผมนะ ก็แสงเงานี้เนี่ยผมให้เป็นลูกรักแสงเงาของผมเลยนะ คือมันแบบยังไงก็เป็นที่หนึ่งตลอดกาลสำหรับผมนะ โอ้โห ดูแสงดิอย่างสวยอ่ะคุณผู้ชม แล้วก็น้ำนะ น้ำโอ้โห น้ำคือแบบว่าค่อนข้างสมจริงเลยนะโอ้ย คือแต่ก่อนเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นสาหร่ายหรือเปล่า แต่มาดูครั้งนี้ดิ คือสาหร่ายเรืองแสงนะ โอ้โห ค่อนข้างสมจริงเลยนะ แล้วถ้าลงไปในน้ำล่ะ โอ้ ในน้ำก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ที่ผมไม่แน่ใจว่ามัน โอ้ โห คุณผู้ชมดูดิ รายละเอียดนี่คือแบบว่าเก็บจัดเลยอะคือเห็นต้นไม้นะไหม นี่น่ะ คือไอ้ที่มันมืดนี่เนี่ยมันเป็นของต้นไม้บังนะ แล้วก็ไอ้ที่สว่างนี่เนี่ยเป็นของต้นไม้ไม่บัง โอ้โห สมจริงเกินไปแล้ว แสงเงานี่โอ้โห คือแบบว่าที่หนึ่งตลอดกาลสำหรับผมเลยนะ แล้วก็บรรยากาศน้ำข้างบนนั้นก็จะประมาณนี้เนาะ ซึ่งในส่วนขั้นตอนถัดไปเนี่ยผมจะพาทัวร์รีวิวแล้วกัน คือแสงเงานี่เนี่ยคุณผู้ชมหลายๆคนก็อาจจะติดในเรื่องของ Resource Pack ที่เขาติดมานะ ก็แบบว่าติดมากับแสงเงาแหละ ซึ่งคือส่วนตัวผมเนี่ยผมรับได้นะ ก็ไม่ได้อะไรมาก แล้วบรรยากาศตรงนี้ล่ะ โอ้บรรยากาศถือว่าไม่แย่นะไม่แย่ ถ้าใครอยากจะให้สวยหรือว่าชัดกว่านี้เนี่ยก็สามารถไปปรับเพิ่มเติมในการตั้งค่าได้ แต่ผมนั้นจะไม่ปรับจะให้เป็นเดิมๆแบบนี้เลย ถือว่าสวยนะ แต่ก็แบบว่าผมยังว่าอันที่หนึ่งสวยสุดนะ อันที่หนึ่งสวยสุด คืออันที่หนึ่งนี่เนี่ยคือแสงคือครบมาก โอ้ประมาณนี้นะ ซึ่งก็เวลาตอนคืนนั้นคือผมมองว่ายังออกมาสวยเหมือนเดิมเลยนะ คือไม่ได้เหมือนแสงเงาที่สองนั่นแหละ แต่มันก็ถามว่ามันสวยเท่าอันที่หนึ่งไหม ก็ไม่นะ แต่ก็คือแบบมันไม่ได้ออกมาน่าเกลียดเหมือนที่สอง โอ้คือผมชอบเลยนะ แสงไม่ได้วื้อว่า พอดีแบบตอนคืนดี โอเคเดี๋ยวผมจะพาเดินทัวร์แล้วกันนะ ว่ามีอะไรสวยบ้าง ผมลืมพาทัวร์แสงเลยอะคือแสงนี่ก็ประมาณนี้นะ ถือว่า คือรีวิวหลายรอบไปแล้วแหละ โอ้จัดว่าสวย เดี๋ยวเราไปดูน้ำของตอนคืนกันบ้าง ซึ่งน้ำนั้นก็ตอนคืนถามว่าใช้ได้ไหมยังใช้ได้นะโอ้สวยจัดอะซึ่งแสงเงาที่4นั้นก็จะได้ภาพประมาณนี้เลยโอ้ ถามว่าค่อนข้างสวยไหมคือผมมองว่าค่อนข้างสวยนะแสงเงานี้ ดูดิโอ้โหแล้วคือเจ้าแมงมุม โอ้มีลายแอนิเมชันด้วยโอ้แสงเงานี่เขาใส่ลายแอนิเมชันมาด้วยเหรอ ก็ถือว่าแจ่มนะแล้วคือน้ำค่อนข้างเท่าที่ผมเข้าใจนะ มันค่อนข้างสมจริงนะสำหรับผมเนี่ยคือถ้าเรามองจากมุมสูงเนี่ย เวลาเราเห็นน้ำที่ลึกใช่ไหมโอ้มันจะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอ <laughs> ลิ้นพันซึ่งถ้าผมลิ้นพันไปก็ต้องขออภัยไปนะคือผมไม่ได้อัดคลิปนานมากมวยแต่ดูแบบพวกการ์ตูนอะไรนะก็ต้องขออภัยด้วย แล้วเรื่องของสาหร่ายล่ะสาหร่ายโอ้ สาหร่ายขอดูแสงหน่อยสิ แสงนี่คือก็ไม่ได้สวยเท่าอันแรกเนาะไม่ใช่ดิอันที่2เนาะอันที่3สิ อันที่3เนี่ยคือทำแสงมาได้ดีมากๆเลยนะคือแม้แต่แบบว่าเงาต้นไม้เนี่ยยังแบบยังเก็บรายละเอียดอะโอ้ แล้วถ้าเราอยู่ในน้ำล่ะ โอ้ในน้ำค่อนข้างหมอกเยอะมาก เขาเรียกว่า นั่นแหละประมาณนั้นหมอกเยอะมากหมอกใต้น้ำ ซึ่งผมมองว่ามัน ไม่เฉยๆแล้วกันนะไม่ได้ไม่ให้ผ่านนะแต่เฉยๆสำหรับผมคือใต้น้ำเนี่ยเฉยมาก ส่วนบรรยากาศของแสงเงานั้นก็จะประมาณนี้นะคือถามว่ามันมีอันสวยกว่านี้ไหมของไอ้เจ้าแสงเงาตัวนี้เนี่ยคือมันมีก็มันเอ้ย โอ้มีแอนิเมชันด้วย ลืมสังเกตเลย คือแสงเงานี่เนี่ยมันมีสวยกว่านี้อีกนะแต่แบบว่าผมไปโหลดมาแล้วคือแบบมันเป็นภาพดำเลยอะดำคือดำไปเลยผมก็เลยแบบโหลดอันต่ำสุดมานะก็จะได้แบบว่าภาพประมาณนี้เลยโอ้ ซึ่งผมมองว่าก็ไม่แย่นะก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็คือผมไม่แน่ใจว่ามือถือต่ำๆจะเล่นได้ไหมเพราะแสงเงานี้เนี่ยมันภาพค่อนข้าง ไม่ได้โดดเด่นกว่าอันอื่นนะ ถือว่าใช้ได้ไม่แย่นะอันนี้ ซึ่งก็ตอนคืนนั้นก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับผมนะก็ตอนคืนมันจะให้ภาพประมาณนี้นะ ถือว่าใช้ได้ไหม ก็สำหรับผมมองว่ามันยังใช้ได้อยู่นะไม่ได้แย่อะไรประตู Nether ก็โอ้ค่อนข้างสวยเลย แล้วก็แสงล่ะผมพาทัวร์แสงก่อนแล้วกันนะลืมพาทัวร์เลย แสงนี่ ถือว่า ใช้ได้แล้วกันนะแสงไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก มันก็ตามสไตล์ของ ที่เราเคยเห็นมันผ่านมาเนาะ ถือว่าในเกณฑ์รับได้แล้วกันอะ แล้วส่วนของน้ำล่ะน้ำค่อนข้างตอนคืนค่อนข้างดีกว่าตอนเช้านะผมมองว่า ตอนคืนดีกว่าตอนเช้า แล้วก็แร่ล่ะไหนดูสิแร่มีการบั๊กไหม โอเคแร่เอ้ย สวยแร่เรืองแสงนะแล้วก็ไม่บั๊กเหมือนอันที่2หรือเปล่าอันที่2และอันที่1อ่ะก็นั่นแหละครับประมาณนี้เนาะก็มายังแสงเงาอันดับที่1นะครับผมนะก็คือผมไม่ได้จัดตามความสวยเลยนะคือจัดตามที่ผม <laughs> หามาได้แหละ ซึ่งแสงเงาที่1ก็จะให้ภาพประมาณนี้นะ โอ้ คือแบบว่าสวยสมจริงมากคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห ก็ถือว่าอยู่อันดับที่1ไปแล้วกันอะมันสวยจริงๆอะ ก็คือแสงเงานี่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นลายไหม นี่เป็นแสงจากพระอาทิตย์นะแล้วก็เป็นเงาเห็นไหมอู้ ทำรายละเอียดมาได้ค่อนข้างแบบ ละเอียดมากจนแบบ โหถ้าเข้าตัวเกมเต็มนี่ผมโหลดไปเล่นเลยนะ ใต้น้ำล่ะ อุ้ย อุ้ย ใต้น้ำสวยขนาดนี้เหรอ คุณผู้ชมรู้ใต้น้ำดิ ซึ่งเขียวๆเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าอะไรแต่ที่แน่คือใต้น้ำนี่คือผมอึ้งไปเลยนะคือสวยมากโอ้โห ไม่คิดว่าใต้น้ำจะสวยได้ขนาดนี้นะซึ่งบนบกเนี่ยถ้าหากเราขึ้นมาดูยังไงเนี่ยมันก็สวยอยู่ดีนะดูดิมันออกแนวค่อนข้างแบบสมจริงเลยนะโอ้โห <laughs> ผมพูดโอ้โหไปกี่ครั้งวะ คือสวยมากแสงเงานี้ เดี๋ยวผมจะพาเดินทัวร์แล้วกันเนาะ คือประตู Nether นั้น ประตู Nether สีแดงแล้วก็บล็อกมีการเรืองแสงนะ สะท้อนแสงถือว่าใช้ได้ แล้วถ้าหากเราเดินแบบว่าเราเป็นนักเข้าป่าแล้วกันนะ เดินทัวร์ป่านะ โอ้ย จัดว่าเด็ดเลยนะแสงเงานี้ ดูแสงดิคุณผู้ชม โหสว่างจ้าโอ้แสบตาโอ้โหเหมือนเราออกมาจากในหนังสักเรื่องเลยนะแบบคุณผู้ชมแบบเคยเห็นไหมหนังบางอย่างที่เราออกมาจากป่าใช่ไหมแล้วก็เห็นแสง คือแบบว่าใช่เลยนะวิวนี้ แล้วดูน้ำดิคุณผู้ชม <laughs> แต่ผมพูดคำเดิมซ้ำๆยังไงถ้ามันน่ารำคาญก็ต้องขออภัยนะ โอ้ดูแสงเฮ้ยภาพนี้ทำเป็นหน้าปกได้ไหมเนี่ย โอ้สวยมาก โอเคเดี๋ยวผมจะพาทัวร์เรื่องของตอนคืนนะซึ่งเราก็มาบรรยากาศของตอนคืนกันบ้างโอ้โห มันจะ <laughs> ลิ้นพันอีกแล้วเอ้ยซึ่งบรรยากาศของตอนคืนนั้นก็จะเห็นได้ว่าคือ ถามว่ามันสวยไหม คือเท่าที่ผมมองนะคือบรรยากาศตอนคืนเนี่ยคือแบบเหมือนสีแสงเนี่ยมันหายไปเลยนะ คือมันค่อนข้างซีดเลยตอนคืนอ่ะผมมอง โอ้โหซีดจัดเลยอ่ะ เหมือนเราแบบไม่ได้อยู่กับแสงเงาที่เราใช้ตอนคืนโอ้โหคือแบบว่าจืดชืดมาก คืออันที่สองเนี่ยตอนคืนน่าจะทำได้ดีสุดนะอันที่สองเนี่ยแสงเงาที่สองเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเดินทัวร์เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ แสงไฟของเขาก็จะให้อารมณ์ประมาณนี้เลยโอ้ถือว่าใช้ได้ แล้วถ้าหากเราเข้าไปเดินในบ้านเล่นๆล่ะ ในบ้าน อู้ คือแสงไฟนั้นทำได้ค่อนข้าง สว่างไงนะสว่างมาก ผมขอขึ้นไปดูข้างบนกันแล้วกันอะข้างบนมีอะไรไหม โอเคให้อารมณ์ประมาณนี้แล้วกันเนาะนี่ ซึ่งบรรยากาศตอนคืนโอ้โหตรงนี้ก็จะให้อารมณ์ประมาณนี้นะ คือค่อนข้างแบบว่าสวยเลยเอาละครับผมนะซึ่งแสงเงาในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะซึ่งแสงเงาพวกนี้เนี่ยมันสามารถสวยได้มากกว่านี้แล้วก็สามารถภาพต่ำได้มากกว่านี้นะขึ้นอยู่ว่าคุณผู้ชมนั้นจะไปปรับที่การตั้งค่า หรือว่าไปปรับในส่วนอื่นๆเพิ่มนะ คือมันสามารถปรับให้สวยกว่านี้ก็ได้ หรือว่าต่ำกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่คนจะเลือกปรับเลย แล้วผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าคือแสงเงานี้เนี่ยคุณผู้ชมจำเป็นต้องเข้าร่วม Minecraft Beta หรือว่า Preview นะครับผมนะ ก็ไปเข้ามานะ ซึ่งมือถือก็สามารถเข้าได้ ในคอมก็สามารถเข้าได้ ก็ไปโหลดมาเล่นกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับผมนะ ผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย คุณผู้ชมดูแสงข้างหลังดิ อย่างสวยอ่ะ